โจ๊ดสตูดิโอ ภูมิใจเสนอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Jodegamer นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยมาเล่นโหมดใหม่กันนะ ก็คือ Juggernaut นะเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังเป็นมนุษย์นะครับผมก็เลยต้องช่วยกันสังหารไอ้หุ่นตัวนั้นนะฮะ และถ้าเกิดเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าหากถามว่า ทำไมถึงมีการเวลาจับทั้งหมด 10 วินะฮะ เพราะว่า ถ้าจับเวลาแล้วเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่หรือที่ไม่ใช่ผมเนี่ย เป็นหุ่นนะฮะ ก็จะได้เปรียบมากเลยนะครับ ตอนนี้หุ่นอยู่ข้างบนนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็ต้องร่วมมือกัน สังหารหุ่นนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่สังหารหุ่นได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสถานะทันทีนะครับ กลายเป็น หุ่นนะฮะ กลายเป็นคนขับหุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมปาระเบิดไปก่อน โอ้ นี่หุ่นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้ผมขอสังหารหุ่นบ้างนะครับ ไม่ได้สังหารเลย นี่ โอ้โห ตาย ตอนนี้หุ่นเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ข้างหลัง ข้างหลัง
Targets in sight.
เนี่ยผมโจมตีจากด้านหลังนะครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ผมไม่ได้คิวนะครับ เพื่อนแย่งคิวไปแทน เนี่ยผมต้องอ้อมไปด้านหลัง ต้องใช้กลยุทธ์นะครับ
Contact with enemy.
เดี๋ยว โอ้ เพื่อแย่งคิวตลอดเลยอ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นหุ่น เลย สักครั้งนะครับ อ้าว เปลี่ยนที่แล้วนี่ โอเค ได้ปืนระเบิด โอ้โห ก็ในโหมดนี้นะครับก็จะมีกล่องของดีนะฮะ สามารถเปิด ได้นะครับก็จะได้อาวุธดีๆอย่างปืนไฟนะครับและที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้นะครับนั่นก็คือปืนระเบิดนะครับ
Targets in sight.
โอ้โหคนสุดท้ายคือคนที่สังหารผมเลยนี่หว่า รอบที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นหุ่น อ้าว ผมนะครับเป็นมนุษย์แทนต้องไปสังหารหุ่นนะฮะ เพื่อนรู้มันเลย เดี๋ยว โอ้ยออกดิ อ้าวเพื่อนแย่งไปละ เอาเพื่อนแย่งอีกแล้ว
Targets in sight. Hurt. Got shot.
โอ้
Reloading.
เพื่อนสังหารเร็วจัง
I'm hurt.
ข่าวนี้ ผ่านระเบิดไปก่อน
Frag out! Reloading. Cover me.
โอ้ย
Reloading.
ไว้แดงคิวเนอร์
Enemy in sight.
เรียบร้อย โอ้ย ได้ขับเป็นหุ่นหน่อยนะครับค่อยโล่งหน่อย ใครไปยิงวะ เลย เลยมันเลย โอ้โหเรียบร้อยเลย ตาสุดท้ายนะครับ ใครเป็น อ้าว คนข้างหลังผมนะฮะ
Targets in sight.
เดี๋ยวผมขอปาระเบิดก่อนไปก่อนดีกว่า
Down.
โอ้โห หลบขนาดนี้ ยิงโดนอีก ให้ตายสิ โอ้
Reloading. Cover me. I'm hurt!
อ้าว เพื่อนมาแย่งคิวอีกแล้ว
Contact with enemy.
โอ้โห เนี่ยเอากล้องก่อน โอเค ปืนกล เรียบร้อยโอ้โหมาแย่งคิวเพื่อนได้สำเร็จ เยี่ยมโอเคได้ damage โอ้ย โอ้ยพอดี พีซีไปก่อนโอ้ย โอ้โหมาจากไหน
Grenade out!
โอ้ยตอนนี้
Targets in sight.
โอ้ไม่ก็เนี่ย
Reloading.
โอ้โห โอ้ยเพื่อนแย่งคิวอีกแล้ว
Contact with enemy.
เป็นได้หุ่นแค่ครั้งเดียวเองอะโอ้โหที่เหลือแย่งคิวหมดเลย ยิงไปเลย เรียบร้อยสมกับ เป็นหุ่นโอ้ย โอ้ย โอ้ยใครมาอีกเนี่ย โอ้โห3คิวรวดเลย เนี่ย3คิวรวดเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห
นอนด้วยกัน อืม จะได้ อืม ก็นอนเตียงนอนข้างล่าง หมาก็จะเอานอนแล้วเนี่ย อืม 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 เออ อืม
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผม Jodegamer ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ